สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่ว จิตใจหมองมัวด้วยบาปอกุศล ย่อมส่งผลให้บังเกิดในทุคติ มีอบายภูมิสี่อาทิ นรกภูมิขุมมหานรกขุมที่หนึ่งสัญชีวนรก นรกที่สัตว์นรกไม่มีวันตาย
เหนือหัวของบ่าว ช่างเป็นเทพนารีผู้เปี่ยมด้วยบุญวาสนาจริงแท้ ความงามของแม่เจ้าเนี่ยจะหาเทพเทวีองค์ไหนมาเสมอเหมือนมิได้เลยนะเจ้าคะ
จริงทีเดียวจ้า ดูสิ ไม่ว่าแม่นายของเราจะทรงอาภรณ์ชุดไหน วรรณะอันมากด้วยสิริ ก็ยิ่งแลดูเปล่งปลั่ง ดูอย่างชุดนี้สิ ช่างเลิศเลอตระการตา สมเกียรติยศแห่งแม่เจ้าของเราจริงเชียว
<laughs> เมื่อครั้งที่เราเกิดเป็นมนุษย์ เราได้ถวายน้ำฉันน้ำใช้แก่พระภิกษุผู้จรมาจากทิศทั้งสี่อยู่เป็นประจำ ด้วยบุญดังกล่าว อาภรณ์ชุดคนโททิพย์สุวรรณธารา จึงบังเกิดขึ้นรอท่าเราอยู่ในวิมานหลังนี้ พวกเจ้าดูสิ รัดเกล้าของ
สวัสดีเจ้าความดี สวัสดี วันนี้ได้บอกกัน
สวัสดีจากความดี ตอน บุญญกิริยาวัตถุสิบ
ที่หนูรักการทำบุญน่ะหนูทราบไหมว่าการทำบุญใส่บาตรอยู่ในหลักธรรมข้อใดเอ่ย
หนูรู้ค่ะ อยู่ในบุญญกิริยาวัตถุสิบประการ ข้อที่หนึ่งทานมัยบุญสำเร็จจากการให้ทานค่ะ
อ้าวพระมาพอดีเลย
นิมนต์เจ้าค่ะ ใช่จ้ะ ข้อแปดธรรมสวนะไมยบุญที่เกิดจากการฟังธรรม ก็ที่เราเปิด ดี เอ็ม ซี ดู ฝันในฝันทุกคืนไงจ๊ะ อนุโมทนาบุญกับพี่นาโอมิด้วยนะคะ สาธุ น้องแป้งจะตั้งใจทำบุญญกิริยาวัตถุสิบทุกวันค่ะ ดีมากจ้ะ งั้นเราไปรับบุญทำความสะอาดห้องพระกันเถิดจ้ะ ค่ะ
ดาวทุกดวงล้วนเป็นดาวแห่งความดี และจะเป็นต้นแบบที่ดีตลอดไป เราคือดาวแห่งความดี มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา
ใจนิ่งเรื่อยไปหยุดใจนิ่งเรื่อยไป Love I need somebody love อยากขอคนข้างกายเบื่อแล้วเบื่อแล้วคนอยู่ข้างกายไม่ต้องทะเลาะกันอีกไม่ต้อง
ตะวัน สว่างภายใน ความสุขไม่มีได้ปานจะเกิดขึ้นมา แล้วเราจะต้องลุ่มรักตัวเอง
ดวงตะวันสว่างใสเย็นภายใน ความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปาน
ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอ
หลับตา
ง
เบาๆคลายสบายดวงใจ หยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย